สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters
ท่านผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกใบนี้มาฝากกันนะครับเป็นเจ้าของเพจ Japansalaryman หลายๆคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นแฟนติดตามเราจะมาคุยกับคุณบูมภัทรพลเหลือบุญชูครับสวัสดีครับน้องบูม
สวัสดีครับพี่ดูครับ
เป็นคนไทยนะ
ใช่ครับเป็นคนไทย 100%ครับ
100% แต่มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
กี่ปีครับ
ก็ไปตั้งแต่ปี2007จนถึงปัจจุบันก็15ปีครับ
โอ้โหก็ คือตั้งแต่เรียน
ใช่ครับ
ทำงานใช้ชีวิต
ใช่ครับ
เสร็จแล้วช่วงนี้ก็ไปไปมามาเท่าที่จะไปได้
ไปไปมาๆครับแต่หลังๆก็คือเหมือนบริษัทเขาก็ ส่งเรามาที่ประเทศไทยก็จะมีฐานที่ไทยมากกว่าครับ
คุณยังเป็น salaryman ของบริษัทญี่ปุ่นอยู่
ยังเป็น salaryman ของญี่ปุ่นครับ
ก็ดีดิเงินเดือนญี่ปุ่นแต่อยู่เมืองไทย
อ่ะดีครับสวัสดิการก็ดีประมาณหนึ่งครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพจนี้อยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ
เพจนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี2015แล้วครับ
ตั้งใจยังไงครับ
ตั้งใจคืออยากจะเผยแพร่สิ่งที่ประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากญี่ปุ่นนะครับทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องทำงานตอนแรกก็เป็นการนินทาคนญี่ปุ่นก่อนครับว่าเอ้ยเขาไปดื่มมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เอามาเล่าให้คนไทยฟังปรากฏว่าคนไทยเริ่มชอบขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ ครับ
เราก็เลยเอาเรื่องต่างๆที่แบบน่าสนใจมาเล่าเรื่อยๆครับพี่ดุ
ซัดไปกี่เรื่องแล้วจำได้บ้างไหมเนี่ย
เขียนทุกวันครับก็ 365 ใช่ครับคูณ7ปี
วันละเรื่องเลยเหรอ โอ้โหเป็นกี่พัน
ก็ 2-3 พันบทความครับที่เขียนไป
ก็ใครที่สนใจก็เข้าไปอ่านกันนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เอาอะไรมาฝากกันครับ
วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับยุงครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ผมเขียนไว้เมื่อประมาณ5-6ปีที่แล้วครับพี่ดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งครับที่มีความใช่ครับที่ญี่ปุ่นครับคือน้องสาวเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกยุงกัดบ่อยมาก
ครับ ที่ญี่ปุ่น
นะครับเขาถูก
เดี๋ยวนะ
ครับ
ให้ความรู้หน่อยผมแค่เคยไปญี่ปุ่นบ้างไปเที่ยวไม่กี่วันอะไรเงี้ย
ครับ
ญี่ปุ่นเจอปัญหายุงเหมือนบ้านเราไหม
ไม่ต่างครับเพราะว่าญี่ปุ่นแต่ว่าจะชัดเจนตอนฤดูร้อนครับที่อากาศมันจะแบบสูงหน่อยก็จะเป็นฤดูที่แบบยุง
ไม่ต่างนะ ออกมาเยอะ
ค่อนข้างออกมาเยอะ
อันนี้ฝากท่านผู้ชมเวลาท่านเจอยุงบินอยู่ ท่านตบไม่โดน ญี่ปุ่นสอนว่า โดน
เออ
คือธรรมชาติของยุงเวลามันหนีมันหนีลง พอเราตบงี้มันจะรอด แต่พอเราตบงี้มันจะโดนไม่ข้างล่างก็ข้างบนมันจะหนีขึ้นลงแกนดิ่งเพราะนั้นเจอยุงให้ตบอย่างนี้ครับ
อันนี้ศึกษาละเอียดมาก
ของเราเด็กมัธยมคนหนึ่ง
ครับก็คือเขาเนี่ยชอบออกไปหาแมลงกับน้องสาวครับที่ภูเขาใช่ไหมครับแล้วภูเขาในหน้าร้อนเนี่ยก็คือมียุงเยอะ เขาสังเกตเห็นว่าเฮ้ยน้องสาวเนี่ยโดนยุงกัดเยอะมาก ในขณะตรงกันข้ามเนี่ยตัวเขาแทบไม่โดนยุงกัดเลยและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ย
อันนี้ดีผมก็ยังสงสัยอยู่
วันหนึ่งเนี่ยก็
มีบางคนบอกอะไรเลือดหวานอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่มันมีหลายสมมติฐานเนาะ
อ่าฮะ
น้องก็เลยไปดูซิว่าเอ้ยมันเป็นเพราะว่าอะไร
ครับ
เขาเลยไปลองทดลองที่บ้านครับมีกล่องพลาสติกกล่องหนึ่งแล้วก็เอายุงเนี่ยมาเลี้ยงในกล่องนี้ ประมาณ 400 กว่าตัวได้ครับ แล้วก็เริ่มทำการทดลองครับ ลองดูซิว่าเอาสิ่งของส่วนตัวของน้องสาวเนี่ยหมวกบ้าง
หมวกอ่ะ
เสื้อบ้าง
อ่ะ
มาค่อยๆ ใส่ไปในกล่องที่มียุง
อ่าฮะ
แล้วก็ดูว่าปฏิกิริยาของยุงเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อ่า
ปรากฏว่ายุงไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรที่แปลกไปใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ลองเอาถุงเท้าน้องสาวไปใส่ในกล่อง ปรากฏว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นคือยุงเนี่ยรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น มีความ alert มากขึ้น
ถ้าเทียบถุงเท้ากับเสื้อมันต่างกันไงอ๋อถุงเท้ามันน่าจะเหม็นกว่าเสื้อ
ใช่ครับ
โอเคมันมีเหงื่อมันมีอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่ใช่น้องก็เลยไปดูว่าเฮ้ยความเหม็นของถุงเท้ามีผลหรือเปล่า
อืม
ก็เลยอ่ะตั้งสมมติฐานที่บ้านเนี่ย คุณพ่อเนี่ยถุงเท้าเหม็นสุด เอาคุณพ่อกับของน้องสาวมาดู ปรากฏว่ายุงมีปฏิกิริยากับถุงเท้าของน้องสาวมากกว่าของพ่อครับ
แปลว่าทฤษฎีเหม็นก็ไม่น่าใช่แล้วสิ
น้องก็เลยเอาถุงเท้าที่ของน้องสาวครับแล้วก็ถุงเท้าของตัวเองถุงเท้าของเพื่อนๆ
โอเค อ่า อ่า
เริ่มเอาแบคทีเรียที่อยู่ในนั้นมาเพาะเชื้อดู
อ่า
ผลปรากฏว่าในถุงเท้าน้องเนี่ยมีแบคทีเรียประจำถิ่น ชนิดหลากหลายมากกว่าของตัวเขาแล้วก็ของเพื่อนๆซึ่งตัวเลขที่ออกมาก็คือประมาณ
อืม
1,200 ชนิดนะครับ
อ่าฮะ
ในขณะที่ของน้องไดกีเองเนี่ยคือมีแค่ 400 ชนิด เขาก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าน้องสาวมีชนิดที่หลากหลายมากกว่า
อืม
ตัวเขาหรือเพื่อนๆหรือเปล่า
อืม
ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือการค้นพบครั้งแรกของโลกนะครับ
ว่าแบคทีเรียมีผลต่อ
ประจำถิ่นมีผลต่อการ
พฤติกรรมของยุง
ของยุง และยุงมันก็จะกัดด้วย
ก็คือแบคทีเรียมีผลต่อพฤติกรรมของยุง
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆ แบคทีเรียที่ว่าเนี่ยเขาชื่อว่าแบคทีเรียประจำถิ่นใช่ไหมครับ มันไม่ได้มีภัยกับมนุษย์นะ มันจะชอบเกาะอยู่ตามผิวหนัง แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นที่แบบเหม็น
อ่า อ่า
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าถุงเท้าเหม็นจะต้องมียุง อันนี้คือไม่ได้เหม็นแต่ว่ามีแค่มีชนิดหลากหลาย
อ่า
ก็มีแนวโน้มว่ายุงจะเข้าไปกัดคนเหล่านี้มากกว่าคนอื่น
อ่า
แค่นั้นเองครับ
อ่า
ซึ่งพอได้ตรงนี้มาก็เริ่มหา solution ว่าอ้าวแล้วจะป้องกันยุงอย่างไรล่ะ
จะเอาประโยชน์อะไรจากความรู้นี้อ่ะ
ใช่ครับ ก็คิดมาได้ว่าให้เอาทิชชู่แล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ยแหละฉีดใส่ทิชชู่ แล้วก็เช็ดบริเวณข้อเท้าไปจนถึงฝ่าเท้า
ก่อนจะเข้าไปในบริเวณที่มียุง
ก่อนที่จะออกไป outdoor หรือบริเวณที่มียุง
ก่อนที่จะไปที่ยุงเยอะ
ผลที่ออกมาคือจำนวนยุงที่กัดนะครับลดลงเหลือ
อ่า
1/3 ซึ่งนี่เป็นความที่ผมรู้สึกว่าว้าวมากกับเด็กมัธยมปลายณตอนนั้นคนหนึ่งที่แบบพยายามตั้งสมมติฐานแล้วก็หาคำตอบได้
เออ อ่า
และนี่ก็คือการค้นพบครั้งแรกของโลกของเด็กญี่ปุ่นคนหนึ่งครับ
ผมเห็นประโยชน์สองอย่างเลยหนึ่งก็คือ อุปนิสัยแบบไหนที่เปลี่ยนโลกผมว่าอุปนิสัยแบบเด็กแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
ที่โตขึ้นอาจจะกลายเป็นไอน์สไตน์โตขึ้นอาจจะกลายเป็นเอดิสันอาจจะกลายเป็นอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ
ที่ทำให้โลกมีความรู้มากกว่าเดิมแล้วก็ทำให้เราอยู่ในวิถีที่แตกต่าง
ใช่ครับ คือเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว
เรียนอยู่มหาลัย
ยังตอนนั้นคือไปเรียนที่มหาลัยโคลัมเบียครับที่สหรัฐอเมริกา
ว้าว
ในฐานะโควต้าทุนวิจัยครับ
โอ้โห
แล้วก็คือไปเข้าอยู่ในห้องทดลองที่ชื่อว่าห้องวิจัยของคนที่ชื่อว่าซักเคอร์แมนนะครับเป็นห้องวิจัยชื่อดังของมหาลัยโคลัมเบีย
ครับ
แต่น้องกำลังวิจัยว่า อนาคตเนี่ยเขามีความฝันว่าอยากให้ยุงกับมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตร่วมกันได้
นั่นน่ะ
อ่ะ จาก
ไม่ฆ่าด้วยนะ
ไม่ฆ่า เขาก็เลยวิจัยจากเซลล์สมองสเต็มเซลล์ของสัตว์ที่เป็นตระกูลแมลงวันแมลงหวี่ครับมีแนวคิดยังไงที่แบบทำให้เกิดเขาเรียกกิริยาการที่แบบอยากจะดูดเลือดคนอย่างเงี้ยครับเขาก็จะพยายามไปแก้ไขตรงนั้นผลิตยุงที่จะไม่ดูดเลือดคนอีกต่อไป
ไม่อยากดูดเลือดคน ก็คือจะสร้างยุงอีกแบบ
ใช่
ที่เป็นมิตรกับมนุษย์
ใช่อยากจะเห็นโลกที่เป็นแบบนั้นนั่นคือความฝันของเขา
ก็สองอย่างที่เราได้ก็คือเด็กแบบนี้หรือคนที่สงสัยแบบนี้จะมีอนาคตอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
กับสองคือสิ่งที่ได้มามันเกิดประโยชน์อะไรบางคนจะคิดว่า ทำทำไมไม่เห็นได้ตังค์ไม่ใช่แต่มันคือความรู้
อืม ใช่ครับ
จะเป็นเรื่องที่พัฒนามนุษย์พัฒนาให้สังคมให้บ้านเมืองมันอยู่ในวิถีที่ดีกว่าเดิม
ใช่ครับ และเรื่องยุงมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆใช่ไหมครับก็คือผู้คนเสียชีวิตไปจากการที่ถูกยุงกัดเยอะมาก
ใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่มีโรคร้ายมาจากยุงมากมาย
ใช่ฉะนั้นเป็นการวิจัยที่ผมว่าสร้างประโยชน์ให้คนทั้งโลก
ในมุมมองของบูม มองเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีความคิดมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ผมว่าผมชอบกระบวนการค้นหาคำตอบของเขาครับเรื่องนี้ผมว่ามันน่าจะมีรากฐานจากการที่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยตอนช่วงฤดูร้อนไม่มีอะไรทำใช่ไหมครับครูจะให้การบ้านคุณไปค้นคว้าวิจัยอิสระสิ
ปิดเทอม
เด็กก็ต้องไปหาหัวข้อแล้วที่จะต้องค้นคว้าวิจัยว่า
อันนี้เป็นปกติของเด็กญี่ปุ่น
เป็นปกติครับใช่
เฮ้ยน่าสนใจนะ
ใช่
เราน่าจะมีแบบนี้ให้เด็กไทยด้วยนะ
ใช่ให้การบ้านตอนปิดเทอม
คุณตั้งหัวข้อเองแล้วสร้างงานวิจัยขึ้นมาหนึ่งชิ้น
ใช่ครับแล้วก็เขียนรายงานเขียนบันทึกว่าตอนที่สังเกตแล้วมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากพอเปิดเทอมเนี่ยค่อยเอาไป present หรือว่าเอาไปส่งครู
เฮ้ยสุดยอดเลยนะเนี่ย
มันช่วยให้เราได้คิดให้เราสังเกตระหว่างปิดเทอมคือไม่เสียเวลา
ใช่แล้วลองคิดภาพสิครับเรามีเด็กกี่ล้านคนใน77จังหวัดที่เรามีอยู่แล้วแต่ละภูมิประเทศก็มีเรื่องราวที่แตกต่าง
ใช่ครับ
แล้วเด็กเป็นล้านๆคนเหล่านี้อาจจะทำให้ภูมิประเทศนั้นได้ความรู้ใหม่ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่แก้ไขสิ่งนี้ล่ะทำไมเราไม่ทำสิ่งนั้นล่ะอะไรก็ได้
ใช่ใช่ มีเรื่องหนึ่งที่แบบว่าตลกมากของการวิจัยค้นคว้าอิสระของเด็ก
ขออีกสักอันหนึ่งเอาย่อยเล็กๆเล็กๆ
อ่า ก็คือเหมือนเขาไม่ค่อยชอบวิชาค้นคว้าวิจัยอิสระ
อันนี้ที่ครูจะให้การบ้านเนี่ย
ใช่ ใช่ครับก็เลยตั้งสมมติฐานว่าถ้าตัวเองไม่ทำการบ้าน พ่อและแม่น้องชาย แล้วก็คุณปู่คุณย่าที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับเขายังไงบ้างแล้วก็บันทึกสังเกตการณ์ตรงนั้น แม่ผิดหวังนะแม่ดูเงียบไปเลยแม่ไม่ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้นี่หัวหมอ
อ่าแล้วปรากฏว่าครูก็ชอบก็คือครบทุกกระบวนการครับมีการตั้งสมมติฐานมีการหาคำตอบแล้วก็รายงานผลนั่นเอง
นี่คือตัวอย่างของเรื่องดีๆ ทุกประเทศจะมีเรื่องดีๆอยู่การรับรู้เรื่องดีๆของประเทศอื่นแล้วเอากลับ มาเป็นประโยชน์ให้กับเราว่าสิ่งไหนดีเราก็ควรไม่น่าเรียกก๊อปปี้นะครับผมเรียกว่ามันเป็นการทำดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์มีของฝากจากพี่เปอร์ครับพี่เปอร์ได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรม
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ นี่คือพรม ที่คุณจะใช้ ก่อนเข้าห้องก่อนเข้าบ้านอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
แต่ว่าเส้นใยที่เอามาทอพรมนี้เป็นเส้นใย Naftex เป็น Nano Antiviral Textile Technology
ครับผม
มันคือเส้นใยที่มีการทดลองแล้วว่าเมื่อคุณเหยียบ 4 ครั้ง
4 ครั้ง
แบคทีเรียและไวรัสที่มากับเท้าคุณหรือรองเท้าคุณจะตาย 99%
โอ้ ดีมากครับเหมาะกับเรื่องเมื่อกี้
ก็เหมาะเลยเหมาะเลยเหมือนเรื่องเมื่อกี้เลย
ครับ
และมันอยู่ในเส้นใยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเอาพรมไปทำความสะอาดกลับมาใช้ใหม่มันก็ยังฆ่าเชื้อโรคและก็เชื้อไวรัสเหมือนเดิม
อืม
ยี่ห้อ Small นะครับอันนี้ให้น้องบูมไว้เลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โปรโมชั่นพิเศษสุดจากแบรนด์ Small สำหรับแฟนๆรายการเจาะใจที่สนใจพรมยับยั้งเชื้อโรค ซึ่งขจัดได้ทั้งเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราได้มากกว่า 99%แค่ย้ำเพียง 4 ครั้ง รับทันทีราคาพิเศษในช่วงแนะนำเพียง 1,980 บาท จากราคาปกติ 2,580 บาท สั่งซื้อได้ที่ Line @smallthatmatters หรือที่ Shopee Mall Small Official
เจาะใจหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าผมตั้งเป้าอยากได้ลูกไปหาคุณหมอแต่ว่าข้อมูลที่คุณหมอบอกทั้งโลกมันอัตราเปอร์เซ็นต์มัน50 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ใช่
ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้น
ต้องเข้าใจใช่ต้องเป็นเช่นนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำให้คนไข้ได้ก็คือคุยกับเขาเยอะๆ
ครับ
แล้วก็บอกขั้นตอนทุกขั้นตอนอะ